ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมช่องไดโดแดงนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้า Roblox ในณขณะตอนนี้นะครับ โอเค เข้าไปเข้าสู่ระบบกัน เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อตัวเองไว้ นะครับท่านผู้ชม ใส่ชื่อลงไปเลย โอเค ใส่ชื่อกับรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ กดเข้าสู่ระบบไปเลย รอไปนะครับ โอเค ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตอนนี้ผมสามารถเข้า Roblox ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อมาเราจะมาสอนว่า คนที่เขาผูกบัญชีผ่านอีเมลนะครับ ว่าต้องทำยังไง โอเค เดี๋ยวผมขอ อืม ออกไปก่อน การที่เราจะไอ้นี่ได้ การที่เราจะ เข้ารหัสของเราที่ผูกบัญชีอีเมลได้ เราต้องมาที่เอ่อ security นะครับ แล้วก็กดเออปิดไอ้เจ้าเออสองสเต็ป ตรงนี้นะครับ ปิดเอาไว้นะครับ ไม่งั้นเออจะเข้าไม่ได้ นะครับท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไว้แล้วครับ บ๊ายบาย